เซ็งเลย
จะลงตรงนี้
โดน อุ้ย หลุด เอ้า เยี่ยงวะ
ที่เดิมเลยเหรอ
เบ็ดมันเล็กไปปะวะ
เบ็ดไม่คมเปล่า
อะไรนะ
เบ็ดไม่คมเปล่า
ไม่หรอก พี่ว่ามันคันมันอ่อนด้วย
คันหรือคน
คนก็ได้ <laughs> เหี้ยเอ้ย แล้วโอ้โห นายทำงี้ได้ไงวะ ปลากำลังจะกัดเลยปาดอีกแก โดน โดนครับ
อะไรวะ
โดน โดน โอ้โห โอ้ย มีไซส์ตัวนี้
เฮ้ย มันจะกัดของผมแล้ว โอ้โห
เฮ้ย ติดว่ะเพิ่ม
เอาแล้ว
โอ้โหเอ้ย
ออกได้ปะนะ ลึกด้วยนะ
เฮ้ย มัน single hook มันติดได้ไงวะ
กี่ตัว
ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ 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 ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เฮ้ย ปลามันอยู่หนูเว้ยเพิ่ม อื้อหือ เอาไงวะ ปลาหลุดไปแล้วแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะไม่อยู่
เฮ้ย ยึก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 อยู่อ่ะ
ลึกอะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ลงเองก็ได้
เดี๋ยวมันไต่อะ
ฮะ โอ้โหเอ้ย เนี่ย คันอ่อน <laughs> โห แล้วเหยื่อพี่ตั้มด้วย
ลงเปล่า
ฮะ
นายจะลงเปล่า
จะลงก็ดิ
ลงถือคันใช่ไหม
เออ กูเอ้ย
เหยื่อแพงซะด้วย
นายว่าลึกไหม
ได้อยู่ แต่ก็ไม่ท่วมหัวหรอก
ไม่รู้ปลาอยู่เปล่า
เปียกยันไข่แน่นอนอะ
โอ้โห
แค่นี้แหละ
ใส่ไปได้ปะ
ไปอีกแล้ว แล้วแม่งใส่คอเลยไม่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูนะว่าจะลงไป ไอ้หมวก หมวก โชคดีมันไม่หลุดอ่ะ
ยังอยู่นะเมื่อกี้
อยู่ใช่ปะ
ใช่ มันดึงคันลงไปเลยอะ
เฮ้ย ให้มันอยู่เหอะ
เนี่ยช็อกอยู่แค่นี้นะ เห็นช็อกอยู่นะ
ชีวิต แล้วก็
วิ่งดิ
ไม่ได้เอามีดเมิดอะไรมาเลย
เอ้า โทรมาแล้ว
นายคัตเตอร์ปะ
ไม่มีอ่ะ
ไงต้องลงตัวเนี้ย จะดูที่มันใหญ่แค่ไหนวะ วิ่
เฮ้ย ยังอยู่นะเนี่ย
อยู่เหรอ
เนี่ย กึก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 เนี่ย
น้ำแรงอะ
เดี๋ยวไปรอเก็บตรงนู้น
เอออยู่ มันเป็นอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย โอ้โหตัวแค่เนี้ย โอ้เล่นน้ำ โอ้โห
เฮ้ยไม่ยอมเลยนะ
โอ้โห เล่นสักแค่เนี้ยมันแบบมันมีก้านอะไรไม่รู้ก้านไม้อะ
น่าใหญ่นั่นแหละผ่านละ
โจน สุดยอดครับ เดี๋ยวปล่อยไปเลย เนี่ยโอ้โหนึกว่าจะใหญ่ไม่หรอกเฮ้ยมันก็ใหญ่อยู่นะคันมันเล็กไง
ได้อยู่ คันมันนิดเดียวอะ
เนี่ย เหยื่อช่างตั้มนะโอ้โหแล้วไข่เปียกเลยนะวันเนี้ย โอเคครับ